สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมต้นไม้ที่ร้านสวนรักนะคะ อยู่ร้านอยู่ในตัวอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ โอ้เบอร์โทรหายไปหนึ่งตัว ร้านมีสองฝั่งนะ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้น สวนรักไม้ อันนี้คำว่าไม้มันหาย ร้านสวนรักไม้อยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้เราจะเข้าไปดูต้นไม้กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ มอนสเตอร่า มอนสเตอร่า สี่ร้อยห้าสิบบาท โอ้ อันนี้ต้นสโนไวท์ อันนี้ต้นสโนไวท์ค่ะ สโนไวท์หกสิบห้าบาท ไฮเรนเยีย อะไรคือต้นไฮเรนเยีย แปดสิบห้าบาท โอ้ ต้นนี้สวยมาก อันนี้พลูด่าง ว้าว พี่ตาลผู้ดังสีนี่สดดี
ไหน
มันจะราคาอัพเหมือนกล้วยด่างเลย
อยู่ในคูด่างต้นน้อยๆแหม
ต้นน้อยๆอยู่ฝั่งโน้นค่ะข้างหน้า
เขาทำไมว่าอยู่ทางนี้
เอ้า อ๋อนั่นค่ะพี่ นั่นค่ะ ถ้าบ่แพงหนูสิเอาน้ำ อันนี้คือต้นอะไร
ตรงนี้ใช่ไหม
กนกนารี อันนี้คือต้นกนกนารี สามสิบห้าบาท อ้าว เศรษฐีหมื่นแสน อันนี้เศรษฐีหมื่นแสนเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ต้นคุ้นๆเหมือนอยู่บ้านเลย ชื่อต้นอะไร เศรษฐีก้านทอง แบบนี้คือเศรษฐีก้านทอง นี่ อันนี้ขุนแผน ต้นขุนแผนหน้าตาแบบนี้ ใบจะด่างๆ ต่อไปต้นอะไร โอ้ ต้นอะไรใบสีแดงๆ อันนี้วาสนาสีทอง อันนี้ต้นวาสนาสีทอง โอ้ เยอะเลย ได้กระถาง ลองกระถางสามอันค่ะพี่ อันนี้ต้นอะไรเนาะสีแดงๆเนี่ย เราต้องไปดูชื่อมัน บีโกเนียแดง ว้าว อันนี้ว่านหางจระเข้ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย โอ้ทุเรียน ต้นทุเรียนทุเรียนทุเรียน อันนี้ ลิ้นจี่นครพนม เขาเขียนลิ้นจี้ ต้นลิ้นจี้นครพนม <laughs> โอ้มองไปมีแต่สีเขียว ระรานตามากเลยค่ะ ไปดูต้นข้างหน้าด้วย อันนี้คือต้น โอ้อันนี้เดรฟ เดฟเดฟเดฟ อันนี้มันเป็น อันนี้ก็เดฟเหมือนกัน อันนี้โฮย่าด่างต้นโฮย่าด่าง เฮ้ยอันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นยางอินเดีย เป็นแบบนี้
สามร้อย
อันนี้ต้นเสน่ห์จันทร์ขาว ลำต้นจะเป็นสีขาวราคาพันห้าร้อยค่ะ สูงราคาสูง ตัวนี้จะเป็นกล้วยไม้ อันนี้หนวดฤาษี ว้าว นุชอยู่นี่ค่ะ
รถได้กระถางหรือยัง
นุชได้ที่รองกระถางสามสามอันค่ะ เจ้าหญิงรัตติกาล อันนี้ดอก
หาบนกระถางมาค่ะ
กระถางอยู่ข้างในค่ะ พลูปีกนกอันนี้พลูปีกนก สามห้า สามห้าถูกหรือแพง
เอาพริกไทยเอาเอาเอา ก็เราไปปลูกจะได้กินนะน่ะ
<laughs> นี่ค่ะต้นไม้ปลูกในห้องพี่ตาล นี่นี่นี่อันนี้ปลูกในร่มได้ ชื่อต้นหยังกับบ่รู้
ไผ่หรือเปล่า
ต้นไผ่ที่เขาเอามาเนี่ยแต้ม
这次我真的睡着了。
เวลาเขาแต้มปูนไว้บ่ให้มัน บ่ให้มันขึ้น
คือจะเอาอันนี้ปะ
แสงเงินแสงทองอันนี้ลำต้นสีชมพู
รวยไม่เลิก
เลยไม่เลิก เนี่ยอันนี้ซับเจ้าสัว อันนี้ต้นเน่าบัว ตรงนั้นจะเป็นกล้วยไม้ อ๋ออันนี้เขาปลูกเดรฟพันอะไรใส่หอย สวยมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นกระบองเพชรอย่างใหญ่เลย นี่ มันใหญ่มาก ดูข้างบนมันเป็นสีขาวๆแบบนี้ อันนี้คือต้นเดียวเต็มกระถางเลย เท่ากับ ลูกฟุตบอลรวมกันสามลูกเลยนะเนี่ย โอ้ โน่นโน่นฝั่งโน้นมีอีก นี่ ใหญ่มาก อันนี้บัวบกโขด นี่อันนี้มันกำลังเป็นเล็กๆ